สวัสดีครับ วันนี้มาทำ Premna เกาะหินสักต้นนึงนะครับ ก็เลย ว่าจะถ่ายมาฝากเพื่อนๆนะครับว่า ของผมทำยังไงนะครับ อันนี้นะครับเป็นต้นที่ เริ่มทำแล้วนะครับ ก็ หามุมนะครับ หาหามุมที่ รากเขาจะ แนบกับหินนะครับ แล้วก็ ใช้เชือกฟางใช้ลวดใช้อะไรก็ได้นะครับ มัดยึดไว้ ถ้ามันไม่แน่นก็เอา เอาโฟม อัดไว้ได้ ก็อันนี้ผมล็อกจุดตรงหัวไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะมา รัดตรงจุดอื่นๆต่อครับ นี้นะครับก็ จะรัดจุดที่สอง ผมจะเอา ช่วง ตรงนี้เป็นหน้าไม้นะครับ ก็ แบบนี้ก็ เอาลวด รัดไว้อีกจุดหนึ่ง นี่นะครับ เราพยายาม ให้ให้เขาแบบ แต่ละจุดเขา รัดแน่นไปตาม ซอกหินนะครับ แบบนี้พอเวลารากเขาใหญ่ขึ้นเขาก็จะ รัดกันแน่น แต่ข้อควรระวังก็พยายามรีบทำหน่อยนะครับ อย่าปล่อยให้ รากเขา แห้งแบบนี้นานเกินนะครับ สามารถช่วยได้ในการเอา น้ำฉีดหรือว่าฟอกกี้ฉีดก็ได้นะครับ ตอนเกาะเรา ควรจะแบบเล็งตำแหน่งไว้แล้วก็ รีบเกาะให้เสร็จแล้วก็รีบปลูกนะครับ ก็อันนี้ก็จะ เอาตรงนี้อีกจุดหนึ่ง พอเวลาที่เรา ปลูกนะครับ เราก็จะ ใส่กระถาง ใหญ่ๆ แล้วก็ฝัง หินตรงนี้ไว้นะครับ และปล่อยให้เขาโตครับ พอรากเขาเริ่มเส้นใหญ่ขึ้นนะครับ เขาก็จะ รัดกับหินแน่นครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็ กลบดินทิ้งไว้ แต่ต้นนี้ผมจะเอา ใส่กระถาง เล็กไว้เลยนะครับ แล้วผมจะซ้อนกระถางให้รากเขาลง ไป พอเขาเริ่มใหญ่ขึ้น มันก็จะแน่นเหมือนกันครับ เข้าลวดทิ้งไว้สักนิดด้วยแล้วกันครับ ก็ เข้าลวดประคองไว้นิดหน่อยก่อนครับ แล้วก็ ใส่กระถางปลูกได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ